ลูกพ่ออีนครลูกพ่อหรือว่าอีเจ๊พรมึงจะหนีรอดปลอดภัยไม่เจอใครไม่เจอเจอไก่ทองสอโชตาวาพอพอกันแล้วเว้ยฝีพายเด็กวัยรุ่นเจอกับน้องพรอีน้องพรจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ เอาแล้วจะพูดถึงน้องพรเอาแล้วเว้ยในน้ำประเทศเขาเลยถามมาบ้าหรือว่าสิงห์ข้าวหลามอยู่ในร่องน้ำสีแดงจะแรงฤทธิ์หรือเปล่าจะหนีได้หรือเปล่าไก่ทองจะไล่ปั้มและงานนี้เอาไว้ไก่ทองผู้ขอครับจะไล่ปั้มไล่กวดไม่รู้จะทันหรือไม่ทันดูกันตอนต่อไปตอนนี้เข้าเริ่มตะคุบตะคุบปีแล้ว เอาแล้วไม่แน่แสดงจะถอนจะไหวไม่ไหวงานนี้กำนันสุขาลงหรือไม่กำนันวัดก็บอกสุขาลงหรือไม่สุขาลงแล้วเริ่มจะหนีแล้วในน้ำสิงห์ข้าวหลามมาดีกว่าใจเสียสีเหลืองสีเหลืองกับเปรี้ยวแม่ที่คนจะถอนถอยหนีแล้วถอยหนีแล้วไก่ทองไก่ทองไก่ทองว่าไงยังมีหัวตัวเอาได้ไหมไล่ทีเดียววิ่งมาไก่ทองมาตามมาตามไม่ทันแล้วปล่อยให้สิงห์ข้าวหลามหนีเข้า เอ็นใช่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดง สิงห์ข้าวหลามเทพชโรธรเป็นเรือชนะสิงห์ข้าวหลามเทพชโรธรเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับมาดูคู่ต่อไปครับ สายดีครับ